สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 8,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda CR-V 2.4 EL top สุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2010 ค่ะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตเลยนะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction จอ Navigator นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ กล้องส่องถอยค่ะ รถกว้างขวางนั่งสบายมาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ 419,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ผ่อนสบาย ๆ เดือนละ 8,000 บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะอยู่ที่ 16,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ คันนี้ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ เบาะด้านหลังสามารถพับได้นะคะขนของได้เยอะเลยค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สภาพดีค่ะ รถสีขาวนะคะ ภายในสีดำค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะ ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ด้วยค่ะ สภาพดีมากๆเลย รถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ไม่มีจมน้ำนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Honda CR-V นะคะ 2.4 EL ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2010 นะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092-5050-858 ติดต่อแอมค่ะ